สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกับคุณครูลิขิตพรพากเพียรอีกแล้วนะครับ กับวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ ใครที่มาแล้วนะครับ ให้นักเรียนเอาหนังสือ วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ย ไปเปิดที่หน้า 72 นะครับนักเรียนครับ เปิดไปแล้วนักเรียนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเนาะ มาวันนี้ครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องนี้ครับนักเรียนครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์ผังงานอัลกอริทึมนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของตัวละครเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ในโจทย์นี้เนี่ยนะครับเขาต้องการนะครับ นะ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเขียนโปรแกรมนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะฮะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนั้นไม่รู้ครับ แล้วเขาก็มี ผังงานอัลกอริทึมเนี่ยมาให้นะครับ โดย เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมฮะ ต่อมาครับ ขั้นตอนต่อมาครับก็จะเป็นการจดปากกานะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการเคลื่อนที่ 109 แล้วก็ทำมุม 90 องศา แล้วก็เคลื่อนที่ 109 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำมุม 90 องศา แล้วก็รอ 1 นาที แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ ต้องทำ2รอบนะครับ ถ้าไม่ครบ นะฮะ มันก็จะวนไปถามใหม่ ให้เคลื่อนที่ 109 ใหม่ ทำมุม 90 องศาใหม่ เคลื่อนที่ 109 ใหม่นะครับ ทำมุม 90 องศาใหม่ แล้วก็รอ 1 นาที ทำอย่างนี้ครับ ครบ 2 รอบนะฮะนะ ถ้าครบแล้วนะครับ มันก็จบโปรแกรมนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาผังงานอัลกอริทึมตัวนี้เนี่ยนะครับ ไปเขียนโปรแกรมนะครับ ดูซิว่าเราจะเขียนโปรแกรมได้อย่างไร นะ อัลกอริทึมตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่เขากำหนดมาให้เนี่ยนะครับ จะให้เราเนี่ย นำไปเขียนโปรแกรมเรามาดูครับวิธีการเขียนโปรแกรมทำได้อย่างไรครับนักเรียนครับ เรามาดูตอนนี้คุณครูขออนุญาตเข้าไปที่ โปรแกรม Scratch ก่อนนะครับเรามาดูครับ อันดับแรกครับนักเรียนครับ เราจะต้องไปสร้างตัวแปรก่อนนะครับนะ เรามาโปรแกรม Scratch แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปสร้างตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรที่เราจะสร้างต่อไปนี้นะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับนะ 2 ตัวก็คือตรงนี้ครับนักเรียนครับ 2 ตัวนะ ไปที่ตัวแปรนะครับนะ แล้วก็ไปที่สร้างตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปร ตัวแปรแรกนะครับ ให้เราดูในหนังสือประกอบคลิปนี้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนจะได้เข้าใจนะครับ คุณครูขี้เกียจ เปิดไปที่อัลกอริทึมใหม่นะฮะเนาะนะโอเคนะครับ ให้เราดูประกอบคลิปแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน ตัวแปรแรกที่เราจะสร้างนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ 109 นะครับนะ เคลื่อนที่ 109เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เรากดตกลงนะครับ เราก็จะได้ตัวแปรขึ้นมาเห็นไหมฮะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนะ ตัวแปรนี้กับตัวแปรนี้เหมือนกันนะครับ เคลื่อนที่ 109 ตัวแปรที่2ครับ เรากดสร้างตัวแปรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะสร้างตัวแปร หมุนนะครับ 90 องศานะครับ นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เราได้แล้วเห็นไหมฮะเคลื่อนที่ 109 แล้วก็หมุน 90 องศา นะ เราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ เคลื่อนที่ 109 เนี่ยนะครับ เราจะต้องดับเบิลคลิกก่อนนะครับ เพื่อไปเซตค่าให้มันนะครับนะดับเบิลคลิก1ครั้งกึ้งกึ้งมันเป็น0ใช่ไหมฮะเราดับเบิลคลิกอีก1ครั้ง นะครับ นะเดี๋ยวดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นะแล้วก็เราก็ลากตัวนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่ฮะ100สุดเลยนะครับ100นะครับ เป็นการกำหนด นะครับ ตัวแปรนี้ให้มันได้109นะครับนะ ต่อมาครับ ตัวแปรนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราไปกำหนดให้มันเป็น 90 องศา เราก็ดับเบิลคลิก1ครั้ง ไม่สินะครับ ต้องดับเบิลคลิก2ครั้งนะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิก2ครั้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ไปกำหนดให้มันเป็น 90 นะฮะกำหนดตัวเลขให้มันเป็น 90 นะครับโอเค นะ มือไม่นิ่งนะครับได้แล้วนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนก็ไปที่เหตุการณ์นะครับ พอไปเหตุการณ์ปุ๊บนักเรียนก็ลากเอาคำสั่งเมื่อคลิกเนี่ยนะครับ มาวางคำสั่งเนี้ยเปรียบเสมือนคำสั่งเริ่มต้นนะครับนะ โอเค ต่อมาครับ เราก็ใช้คำสั่งจดปากกาคำสั่งจดปากกาเนี่ยเราก็ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มมันนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ เมนูตัวนี้มานะครับนะแล้วก็จะมีคำสั่งปลีกย่อยนะครับ ทีนี้ให้เราไปดูคำสั่งที่จดปากกา ก็คือคำสั่งนี้ครับ ลากมาครับนักเรียนครับ เอามาต่อเลยนะครับ เอามาต่อที่เมื่อคลิกนะครับนะ อันนี้ขั้นตอนที่1นะครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่2เราไปที่เคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวเนี่ยเราเจอคำสั่งเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ เราก็ลากมาครับ ลากมาต่อตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับไปที่ตัวแปรนะครับ แล้วเราก็ลากนะครับ ตัวเนี้ยตัวแปรเนี้ยนะครับ เคลื่อนที่109เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับนะ มาใส่ดึงมาเลยครับ มาใส่ ตรงขาวๆเนี่ยนะฮะให้มันซ้อนกันนะฮะให้มันเคลื่อนที่109นะครับนะ ต่อมาครับ นะ เราจะทำยังไงต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับนะ หมุน 90 องศาใช่ไหมฮะเราก็ไปที่เคลื่อนไหวนะครับ แล้วเราก็ เขาบอกว่าอะไรหมุนขวา 90 องศาใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือหมุนขวานะฮะเนี่ยหมุนขวา อันนี้หมุนซ้ายนะครับ เราก็ดึงเอาคำสั่งหมุนขวาเนี่ย 90 องศา แต่ในนี้มันเป็น 15 ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาปรับทีหลังนะฮะ เราไปที่ตัวแปรนะครับ แล้วเราก็ดึง ตัวเนี้ยตัวแปรหมุน 90 องศาเนี่ยมาใส่แทนเลข 15 นะครับนะ โอเค ได้อย่างนี้นะครับนะ ตอนนี้เราได้ขั้นตอนที่ 1 2 3 แล้วใช่ไหมฮะต่อไปครับเคลื่อนที่ 109 อีกครั้งหนึ่งกับหมุน 90 องศา อีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะเราขี้เกียจไปทำเหมือนตะกี้ใหม่นะครับเรา ทำง่ายๆครับเราลัดขั้นตอนเลยเราใช้ไงฮะเราเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกขวาตรงนี้นะครับเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ เอาไปวางปุ๊บคลิกเมาส์ขวานะครับ นะนิ้วขวานะฮะทำซ้ำ มันก็จะได้คำสั่งเนี้ยนะครับ2ชุดนะฮะ เราก็เอาดึงมาใส่ข้างล่างนี้เลย มันก็จะได้ ขั้นตอนที่4กับ5นะครับเนาะ4กับ5 1 2 3 4 5โอเคนะครับ เราก็จะได้ <coughs> คำสั่งเหมือนเดิมนะฮะ มาวางนะครับเสร็จแล้วครับเราก็ไปที่เหตุการณ์ครับนักเรียนครับรอ1นาที รอ1นาทีเราก็นี่ฮะมันอยู่นี้ครับเราก็ดึงคำสั่งนี้มานะครับ นะ มาใส่นะครับ1นาทีนะ เอามาใส่แต่เราก็ใส่เป็น1วิพอนะครับถ้า1นาทีมันจะนานไปหรือเราจะใส่แค่เท่าไหร่5วิก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับ ถ้า1นาทีมันจะนานไปเนาะนะครับมันจะนานไป นะครับเอาแค่5วิพอนะครับนะ เสร็จแล้วครับนักเรียนครับ ถ้าทีนี้นะฮะ มันยังไม่เสร็จครับนักเรียนขอโทษทีมันยังไม่เสร็จนะครับนักเรียนมันจะต้องมีคำสั่งวนซ้ำใช่ไหมฮะนักเรียนครับเนี่ยก็คือทำซ้ำ2ครั้งนะครับ ทำซ้ำ2ครั้งเนี่ยนะครับเราเอาเมาส์ไปแตะเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงลากออกมาเลยนะครับดึงลากออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็ไปที่ควบคุมครับนักเรียนครับไปที่ควบคุมแล้วเราก็ ไปเอาคำสั่งตัวนี้มานะครับมาต่อที่ตรงนี้นะครับนักเรียนครับ แล้วแก้ตัวนี้ครับแก้ตัวเลขตัวนี้เป็น2ครั้งครับนักเรียนครับเนี่ยพิมพ์เลข2เข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เอาตัวนี้เนี่ยนะครับคำสั่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาเมาส์มาแตะตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกซ้ายดึงแล้วก็ ให้มันเข้าไปอยู่ข้างในนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ ต่อไปคุณครูจะอธิบายตรงนี้ครับนักเรียนครับอธิบายตรงนี้ นี่คือการเขียนโปรแกรมตามอัลกอริทึมนี้นะครับในหน้า 72 ได้ดังนี้ครับนักเรียนครับเห็นไหมฮะ ทีนี้คุณครูอธิบายเลยนะฮะอันนี้เริ่มต้นนะครับ อันนี้จดปากกา นะครับนะ อันนี้ก็คือคำสั่งเคลื่อนที่109นะฮะ นะขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ก็คือหมุน90องศา ขั้นตอนที่4ก็คือเคลื่อนที่109นะครับ ต่อไปก็ หันขวา90องศา นะครับแล้วก็รอ1นาทีใช่ไหมแต่คุณครูขอเป็น5วินาทีแล้วกันนะครับเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะฮะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะฮะทำซ้ำ2ครั้ง ทำซ้ำ2ครั้งเนี่ยแสดงว่าทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ2ครั้งใช่ไหมฮะคุณครูขอใช้คำสั่งทำซ้ำเนี่ยเห็นไหมฮะครอบทั้งหมดและแก้ตัวนี้เป็น2ครั้ง นะฮะ ทีนี้ เรามาดูนะครับเรามาดู ตรงนี้เห็นไหมฮะ พอเราไม่ได้ คลิกตัวนี้นะครับ ให้มันหยุดมันก็ทำงานไปก่อนนะครับ ทีนี้ คุณครูต้องการลบเส้นนี้นะครับ ลบพวกนี้ออกก่อน คุณครูทำไงครับ คุณครูก็มาที่ปากกานะครับ นะ ลบทั้งหมดก่อนมาแทรกนะฮะขออนุญาตแทรกตัวนี้ก่อน เพื่อให้ตัวนี้ลบงานเก่าออกก่อนนะครับแล้วรันใหม่ นะฮะ รันใหม่เห็นไหม มันก็จะยังไงดี คือ ลบตัวนี้ก่อนโอเคนะครับ นะ ฮะ ทีนี้เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ เอารันครับ ตึง รอนะฮะรอ5วินาทีเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นรูปอะไรฮะนักเรียนครับ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับทำไมคุณครูจะต้องเอาคำสั่งลบทั้งหมดก่อนนะครับ นะมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับทั้งที่มันไม่มีอัลกอริทึมตัวนี้นะฮะเพราะว่าต้องการลบงานเก่า ถ้าเราต้องการจะรันใหม่เนี่ยให้มันลบงานเก่าออกก่อนนะครับ นะครับ ต้องรอ5วินาทีนะฮะต้องรอก่อนคุณครูยังไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมฮะพอครบ5วิปุ๊บมันก็จะวาดอีกต่อไปหมายความว่ารอบแรกเนี่ยมันจะวาดเส้นนี้กับเส้นนี้ เห็นไหมฮะ นะครับเส้นนี้วาดมาปุ๊บนะครับทำมุม90องศาก็คือเส้นนี้นะฮะ ทำมุม90ทำมุม90องศากับเส้นนี้นะฮะ นะมันก็จะได้ทีนี้มันก็จะได้มุมฉากอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันทำสองรอบมันก็ได้เป็น เส้นนี้กับเส้นนี้ประกอบกันก็เป็นรูปอะไรฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่ก็คือที่มาของ หน้า72นะครับนะทีนี้ในหน้า72เนี้ยนะครับ มันก็จะมีคำถามว่าเมื่อพิจารณาผังอัลกอริทึมแล้วนะครับนักเรียนคิดว่าผลการทดลองโปรแกรมตัวละครเคลื่อนที่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปอะไร เราก็เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าเป็นรูปอะไรเพราะฉะนั้นเราก็เขียนลงในหน้า72นะครับนะส่วนหน้า73เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำวันหลังนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ขออวยพรให้พวกเราเนี่ยนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับนะทุกคนนะครับโอเคครับสวัสดีครับนักเรียนครับ